ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง พี่เดี่ยวหลับกลับมาปรากฏตัวรอบสองในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 ป้วนเปี้ยนปั่นป่วนอยู่บนเขาเขียว สร้างวีรกรรมล้มแมงกะไซพังรั้ว พังกระจก พังประตู พังถังขยะ อยู่บนเขาเขียวผาตรอมใจ อยู่บนเขาหลายเวลากับผาตรอมใจบ้าง ไปเขตทอที่เราตามไปไม่ได้บ้างอยู่2 สัปดาห์ ก่อนจะกลับลงมาในวันที่ 18 สิงหาคม ถึงลำตะคองวันที่ 19 สิงหาคม มาปวดลานกลางเต็นท์ลำตะคองจ้องที่เก็บขยะ แม้จะทำไว้แข็งแรงก็ไม่ทนแรงช้าง รถขยะคันโตจึงต้องมาผลักออกห่างที่เก็บขยะด้วยว่าจะกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไป และทรัพย์สินเสียหาย และเป็นพื้นที่กางเต็นท์พักผ่อนจึงต้องผลักพี่เดี่ยวออกจากพื้นที่ หลายท่านเป็นห่วงคิดว่าช้างหิวไม่มีอะไรกินในป่า ความจริงคือในป่าอาหารช้างนั้นมีมากมาย ที่เลี้ยงช้างเขาใหญ่ไม่ต่ำกว่า 300 ตัว ไม่มีใครผอมเพราะขาดอาหารเลย แต่เพราะพี่เดี่ยวหรือพี่งวงทองสองพลายนี้ที่เคยรื้อขยะแล้วพบเศษอาหาร มีรสชาติอร่อยจึงติดใจ เมื่อมาเจอที่อยู่คนจึงจำได้ต้องมีของกินอร่อยอร่อย พี่เดี่ยวหลับหรือพังอวกาศเอกพิเศษมะเดี่ยวศักดิ์ขุนขยะสุขาปิบาลปีนาศสันตาโร ก็มาเยี่ยมถึงศูนย์อาหารในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 ก็เป็นทางผ่านทางเดิมที่พี่เดี่ยวต้องมา จะมาหาพลายนิ่ง แต่พลายนิ่งก็ไม่น่าสนใจเท่ากับกลิ่นอาหารกลิ่นสับปะรดกลิ่นหมากสีดาหรือข้าวโพดต้ม จึงเห็นภาพคนฉีดน้ำไล่อาจขัดใจหลายๆคน พ่อค้าแม่ค้านานาจิตตังหลายพ่อพันแม่อาจมีบางท่านไล่พี่เดี่ยว ด้วยน้ำเสียงที่ไม่อ่อนโยนบ้างก็อย่าดราม่ากันเลย ทั้งคนทั้งช้างล้วนมีนิสัยต่างๆนานา พลายสุจึงต้องมาอาสาผลักดันออกห่างจากจุดอันตราย พลายสุจึงต้องกวักมือเรียกพี่เดี่ยวมาแจกขนมเปี๊ยะฝากพี่เดี่ยวกลับบ้าน พร้อมบอกว่าวีรกรรมรอบนี้เอาเท่านี้ก่อนรอบหน้าค่อยมาสร้างวีรกรรมใหม่ เดี๋ยวซ่อมประตูหน้าต่างโต๊ะและที่เก็บขยะเสร็จแล้วค่อยมาพังใหม่นะพี่เดี่ยวนะ เขาไม่อยากให้พี่เดี่ยวทำจึงเอารถมาผลักออก ไม่ได้จะขับไล่สายส่งด้วยความรังเกียจแต่ประการใดยังรักและเอ็นดูเสมอ พี่เดี่ยวหลับได้เวลากลับบ้านแล้วก็เดินออกจากศูนย์อาหารผ่านป้อมเขาเขียวในวันที่ 21 สิงหาคม 2567 เดินกอดงวงไปตามทางมีพลายสุนำส่ง พี่เดี่ยวหลับเดินกอดงวงทำไม หรือน้อยใจที่ถูกห้ามรื้อขยะจนต้องกอดงวงร้องไห้กลับบ้าน พลายสุขับรถไปส่งจนฟ้ามืดที่กิโลเมตรที่ 36 ก่อนปล่อยให้พี่เดี่ยวเดินลำพังยามค่ำคืน อุทยานปิดถนนเส้นนี้แล้วพี่เดี่ยวก็เดินลำพังไปฟ้าสางที่กิโลเมตรที่ 18 เลยเหวนรกไป ก่อนจะพบว่าวันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2567 พี่เดี่ยวหลับเดินเข้าป่าจุดเดิมเมื่อปีที่แล้วที่เคยเข้าไปเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ตรงพุ่มกอไผ่พุ่มเดิม อะไรจะที่เดิมขนาดนั้น พี่เดี่ยวหลับมาถึงประตูบ้านแล้วจะกลับบ้านเก่าวังบอนหรือมาพักผ่อนแถวแถวนี้สักเดือนแล้วค่อยไปรื้อขยะใหม่ แต่ถ้าพิจารณาตามพฤติกรรมแล้วก็น่าจะหายไปเหมือนเมื่อปีที่แล้ว และปรากฏตัวอีกทีอีก 5 หรือ 6 เดือนข้างหน้า ไม่ว่าพี่เดี่ยวจะมีวีรกรรมแบบไหนเราก็เข้าใจพี่เดี่ยวเป็นช้างป่าอาจดื้อตาใสบ้างก็เป็นธรรมดา หวังว่าชาวประชาจะให้อภัย ค่อยพบกันใหม่นะพ่อพลายเดี่ยวหลับ ขวัญใจชาวประชา สวัสดีครับ